ไป
เฮ้ย คนแบบนี้เขาต้องกินก่อน ที่เดิมเรา
ที่เดิมตรงนี้เลย
นี่ประจำจุดในนี่
แป้ง
เอารองเท้ากู
เออ
เพื่ออะไรไม่รู้ครับ
ทำลายหลักฐานครับ
ไอ้เหี้ยกูจะโดนแบนเพราะว่าไอ้สัตว์
โดนแบนอีกแล้ว
แบนตัด
แบนไปเลย เหลือกิโลละ
เมื่อกี้เป็นเสียงตบถุงนะเมื่อกี้ เห็นมันดังไปหน่อย
เหลือกิโล
YouTube อย่าฉลาดมากเกินไป
เอาให้มันหมดเลย
เดี๋ยวรถมารถมา
เฮ้ยรถมา
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ดับ เออดีแล้วให้รถเขาไปก่อน เราปิดหูเลยเนี่ยรำคาญ
ไอ้เหี้ยหมาบ้านใครวะ ตุ้มทีเห่าไอ้สัส
ไม่ระเบิด มันตกน้ำก่อน
กูว่ากูต้องเซ็นเซอร์
จะได้ดึกเลย
เว้ยฟ้าโยนลงน้ำโว้ย
กูจะสายมันสั้นเลยเมื่อกี้
เว้ยฟ้าโยนดิ
อุ้ยเชี่ย
ดังกันมากเอาไหมเตอร์
ไม่เอาละทำอย่างนี้
ปัญญามันหมูยานเนี่ย
อู้เป็นอะไรที่เหมาะเหม็งมากเลย
มันไม่ย่านยังปัญญากูเว้ยมันเคยย่านยังเลยนะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
ไปไปกลับกลับกลับ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
รีบกลับเลยเหี้ยไปรวด
เฮ้ยขี่อ้อมอ้อไปขี่อ้อม
มันไกลมึงคิดว่ามันใกล้เหรอขี่อ้อมเนี่ยไม่เอาอะไรสักอย่างเนี่ยอะไรมือใส่สักหน่อยนะ ใส่พ่อค้าเราขายตามใจพ่อค้า